That shit does take time
โอเคนะครับผมก็ต้องขอกล่าว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับผม
in some situations, but you know, it will eventually get better.
สอง ดีคุงนั่นเองนะครับผม
Things will get better. And also you have to be grateful for what you have.
แล้ววันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับเกม
Never be ungrateful.
Free Fire นะครับผม
It's when people start to be super,
โอเค
you know, like, oh, I hate my life, everything sucks.
ก็ วันนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากเนาะคือผมก็อยากรู้เฉยๆนะครับผมว่าเอ่อเกม Free Fire เนี่ยปืนไหนนะครับผมที่มันยิงหัวแรงที่สุดในเกมนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะไม่นับรวมพวกเป็นปืนเอ่อ เอ เค หรือสกาอะไรนี่นะก็รู้ๆกันอยู่นะครับผมว่า damage เนี่ยมันก็มันแรงเนี่ยเนาะแต่ว่ามันก็ไม่เท่าพวก snipe หรืออะไรนะครับผมโอเคแล้ววันนี้เนี่ยเราอยู่กับโซนฟรีตายนะครับผมซึ่งที่ผมจะมาทดสอบก็คือก็คือไอ้เจ้าพวกเป้านี้นะครับผมมันถ้าเรายิงโดนจุดตรงกลางเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนหัวนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาลองยิงนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราเริ่มที่ปืนแรกนะครับผมก็คือคานั่นเองนะครับผมในที่นี้เนี่ยผมจะไม่ใส่ skin อะไรทั้งสิ้นนะครับผมก็คือเปล่าๆเลยหรือว่า skin ไม่บวก damage อะไรนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คาก่อนนะครับผมไปปึ๊บอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสอง นะครับผมสำหรับคาเก้าสิบแปดนะครับผมคาเก้าสิบแปดนะครับผม สี่ร้อยหกสิบสอง เนาะก็แรงนะครับผมก็นัดเดียวหัวน่าจะแตกนะครับผมโอเคปึ๊บโอเคสี่ร้อยหกสิบสองนะครับผมปืนต่อไปเนี่ยที่เราจะมาเอ่อทดสอบนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของ เอ ดับเบิลยู นะครับผมเจ้าปืนนี้เลยอันนี้ skin ไม่ได้บวกอะไรนะครับผมเป็น skin ฟรีนั่นเองนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมปึ๊บ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับผมเพื่อนๆปึ๊บโอเค damage นี้โคตรเยอะเลยนะครับผมก็เป็นปกติของ เอ ดับเบิลยู เนาะที่ปืนมาจาก AirDrop นะครับผมก็ก็จะแรงกว่าคาอยู่แล้วนะครับ <laughs> พูดอะไรของกูเนี่ยมันก็จะแรงกว่าคาที่ drop ตามพื้นอยู่แล้วนะครับผม drop ตามบ้านอะไรอย่างนี้เนาะก็ damage อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับผมก็แรงแรงมากเลย <laughs> ก็หัวนัดเดียวอยู่แล้วเนาะก็รู้ๆกันอยู่นะครับผมโอเคโอเคนะครับผมสำหรับปืนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของปืน เอส วี ดี นะครับผมว่ามันจะยิงหัวเท่าไหร่เนาะโอเคก็จะเป็นปืน เอ อาร์ อีกปืนหนึ่งนะครับผมปึ๊บโหสี่ร้อยสี่สิบนะแรงนะครับผมปืน เอส วี ดี ก็รู้ๆกันอยู่เนาะแรงครับผมสี่ร้อยสี่สิบเลยนะครับผมตอนนี้ที่เป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือ เอ ดับเบิลยู เนาะ เอ ดับเบิลยู นี้จะแรงมากก็คือ damage เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เลยเนาะโอเคครับผมสำหรับปืนต่อไปเนี่ยผมบอกเลยว่าแรงแรงมากนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของปืนเอ่อไอ้ปืนเนี่ยเรียกมันเรียกว่าปืนอะไรวะ เอส ซี สิบห้า นะครับผม เอส ซี หนึ่งห้า นะครับผมก็จะเป็นปืนปืนชาร์จยิงนะครับผม ปั๊บโอเค เพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะโอเคครับผม เดี๋ยวเรามาทดสอบ damage ในการยิงหัวของมันนะครับผมว่าปืนเนี่ยมันจะยิงไอ้ทุยมันจะยิงหัวแรงขนาดไหนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ไอตอนแรกเนี่ยผมจะไม่ชาร์จก่อนนะครับผมผมก็จะยิงไปดื้อๆเลย ปั๊บอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผม damage เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดต่อไปนะครับผมผมจะลองชาร์จได้เต็มร้อยเลยนะครับผม ตืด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 ป่ง สี่พันเพื่อนๆ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเลย โคตรแรงเลยนะมันเอาไว้ยิงอะไรวะเนี่ย ตุ่ม สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเลยนะครับเดี๋ยวผมลองชาร์จแบบ โดนเหมือนตัวธรรมดานะครับผมว่ามันจะเท่าไหร่ ปึ้งเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผม อันนี้คือขนาดว่าแบบ ไม่ยิงหัวนะก็โคตรแรงเลยนะครับผมก็คือชาร์จเต็มร้อยเนี่ยยิงยังไงก็แตกนะครับผมปึ้ง ปึ้งเอาอันนี้ไม่โดนเนาะโอเค ปั๊บโอ้โหสี่พัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของปืนต่อไปกันนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับปืนต่อไปเนี่ยจะเป็นปืนของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะมันชื่ออะไรวะ เอส เค เอส นะครับผมแต่ในที่นี้ผมไม่ได้เอา skin ออกเนาะก็ skin นี้จะเป็น skin ที่บวก damage สองเนาะโอเคก็คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาทดสอบยิงกันเลยนะครับผมว่าเข้าหัวเนี่ยมันจะ damage เท่าไหร่นะครับ ปัง สี่ร้อยเจ็ดนะครับผมโหก็แรงนะแรงแรงเลยแหละ ปัง ก็อยู่ที่สี่ร้อยเจ็ดเนาะแต่ถ้า ให้ผมเดาเนี่ยมัน ถ้ามันไม่มี skin เนี่ยผมน่าจะอยู่ประมาณสักสามร้อยปะ ถึงปะ น่าน่าจะอยู่ประมาณสาม สามร้อยเก้าสิบกว่าๆมั้งนะครับผมอันนี้คือ skin ที่บวก damage ขึ้นมาสอง นะครับผม โอเคนะครับผมก็มาถึงปืนสุดท้ายของเรานะครับผม ว่ามันจะยิงเข้าหัวเนี่ยเท่าไหร่นะครับผมอันนี้คืออ่าหลายคนเนี่ย อาจจะบอกว่าแบบยังไงวะคือแบบ มันยิงเข้าหัวได้ที่ไหนอะไรประมาณนี้นะครับผมนั่นก็คือปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับผมปืนยิงระเบิดที่แม่งโคตรโกงนะครับผมปืนหาได้จาก AirDrop นะครับผม โอเคต้องขออภัยในเสียงรบกวนด้วยเนาะก็ ปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่ามันยิงเข้าหัวไม่ได้นะครับผมเอออันนี้ผมก็ไม่เถียงเนาะแบบถ้าเล่นด่านทั่วไปนะครับผมแต่ถ้าเป็นโซนฟรีตายนะครับผมในหมวดที่เราเนี่ยฝึก ฝึกยิงนะครับผมก็เป็นเป้าพวกนี้เนี่ยแต่ถ้าเรา เล็งไปตรงกลางเนี่ย มันก็จะเป็น damage สีแดงนั่นก็คือเข้าหัวนะครับอันนี้คือเดี๋ยวผมเล็งแบบปกติก่อนเนาะ ปั๊บสี่ร้อยนะครับผมเนี่ยมันมันจะให้เห็น damage อยู่เนาะ ปั๊บ สี่ร้อย นะครับผม แล้วทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองยิงไปกลางเป้านะครับผม เพื่อนๆจะได้รู้เนี่ยว่า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เนี่ยมันยิงเข้าหัวเนี่ยมันแรงขนาดไหนนะครับผม ไปเดี๋ยว ลองดูกันครับผม ตรงกลางเนาะ ปั๊บ สองพันสองร้อย นะครับผมเพื่อนๆ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เนี่ยยิงเข้าหัว damage จะอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับผมดูดิ เอาอันนี้ไม่โดนนะ ปั๊บเนี่ย สองพันสองร้อย นะเพื่อนๆ อื้อหือ ปึ๊บ โอเคนะครับ <laughs> ก็ทีนี้น่าจะรู้กันแล้วนะครับผม ว่าปืนไหนเนี่ยมันยิง หัวเนี่ยแรงที่สุดในเกมเนาะ เดี๋ยวผมจะจัดอันดับให้นะครับผม ปั๊บ โอเค ในเรื่องของอันดับที่หนึ่งเนี่ยก็จะคือปืนไอ้ทุย ก็จะคือปืนไอ้ เอส ซี สิบห้า นะครับผม ก็ damage นี่ก็ สี่พัน เลยนะครับผม แม่งโคตรแรงเลยนะครับผม ส่วนอันดับที่สองเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับผม ก็คือไอ้ skin ใหม่ล่าสุดเนาะ อยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับผม อันดับสามนี่ก็จะเป็นเอ่อ ปืน ปืนอะไรวะ ลืมแล้ว <laughs> เออ นั่นแหละ เดี๋ยวผมก็ตาม ตามรูปเลยนะครับผม ก็ปืนนั่นแหละเนาะ เออ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็เป็นความอยากรู้ของผมเลยนะครับผม ไอตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่คิดจะทำหรอกเนาะ แต่ว่า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เนี่ย ตอนแรกที่ผมคิดอะมัน เออมันยิงหัวไม่ได้นะครับผม มันไม่เห็น damage เนาะ ก็คือมันแรงมากจนแบบยิงข้างๆอะไรเงี้ยมันก็คือตายไปเลยนะครับผม แต่พอมาทดสอบอย่างนี้จริงๆแม่งได้นะครับผม ก็ยังไงคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ถ้ายังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็ติดตามชมครับผม บ๊ายบายครับผม ไป
I thought you were the one, listening to my heart instead of my head.